อ่า ต่อไปแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสี่ ข้อที่ สามจุดสอง ไพ่สำรับหนึ่งมี ห้าสิบสอง ใบ สุ่มหยิบมา สอง ใบ จงหาจำนวนวิธีที่หยิบได้ไพ่โพแดงทั้งคู่ อ่า เราลองมาดูแนวคิดกันเลยนะคะ ซึ่งข้อเนี่ยก็โจทย์จะเกี่ยวกับไพ่ใช่ไหม หน้าตาของไพ่สำรับนึงเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็คือไพ่หนึ่งสำรับเนี่ยมี ห้าสิบสอง ใบ โดยแบ่งเป็นดอกจิก สิบสาม ใบ โพแดง โพดำ สิบสาม ใบ โพแดง สิบสาม ใบ และข้าวหลามตัด สิบสาม ใบค่ะ ซึ่งโจทย์สนใจไพ่ตัวไหนคะ อ่า โจทย์สนใจไพ่โพแดงค่ะ ซึ่งโจทย์ต้องการที่จะทราบว่าเมื่อเราสุ่มหยิบมาสองใบเนี่ย แล้วจะมีกี่วิธีคะที่จะได้หยิบได้โพแดงทั้งคู่ อ่า ก็คือ มีไพ่โพแดง สิบสาม ใบ สุ่มหยิบออกมาสองใบ อ่า นักเรียนคิดว่าจำนวนวิธีในการเลือกไพ่สองใบจาก สิบสาม ใบเนี่ย เราสามารถคำนวณได้โดยการใช้สูตรอะไรคะ นั่นก็คือเราสามารถคำนวณได้จากสูตรการจัดหมู่นั่นเองค่ะ ซึ่งสูตรการการจัดหมู่ก็คือ C N R เท่ากับ N fact ส่วนด้วย R fact คูณ N ลบ R fact นั่นเองค่ะ อ่า จากสูตรนะคะ เราสามารถที่จะนำมาคำนวณได้ดังนี้เลยค่ะ ก็คือ C สิบสาม เลือก สอง เท่ากับ N fact ก็คือ สิบสาม fact ส่วนด้วย R fact R fact ก็คือ สอง fact ใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ N ลบ R fact ก็คือ สิบสาม ลบ สอง fact อ่า เมื่อเราคำนวณนะคะ ข้างบนก็คือ สิบสาม fact ใช่ไหม ส่วนด้วย สอง fact สิบสาม ลบคูณ สิบสาม ลบ สอง fact ก็คือ ส่วนด้วย สอง fact คูณ สิบเอ็ด fact อ่า เมื่อเราคิดแล้วนะคะ ก็คือ สิบสาม fact เนี่ย สามารถแยกได้เป็น สิบสาม คูณ สิบสอง คูณ สิบเอ็ด fact แล้วข้างล่างก็คือ สอง fact คูณ สิบเอ็ด fact ใช่ไหมคะ ก็คือสามารถนำ สิบเอ็ด fact เนี่ย มาตัดทอนกันได้ไหมคะ อ่า สามารถตัดทอน สิบเอ็ด fact ได้ ก็จะได้เท่ากับ สิบสาม คูณ สิบสอง ส่วน สอง นั่นเอง อ่า เมื่อตัดทอนแล้วนะคะ ก็คือ สอง สามารถตัดกับสิบสองได้ก็คือ ก็จะได้เป็น สิบสามคูณหก สิบสามคูณหกก็จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบแปด ดังนั้นนะคะ ข้อนี้เราจึงสรุปได้ว่า จำนวนวิธีในการหยิบไพ่โพแดงทั้งคู่เนี่ย ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด วิธีนั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ